ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ สะดวกสแกนหรือเงินสดดีคะ
เออแต่พี่ไม่มีตังค์นะ
ฮะ พวกคุณล้อเล่นกับฉันใช่ไหม
ผมไม่ได้ล้อเล่นกับคุณ ไม่มีจริงๆ
งั้นคุณผู้หญิงจ่ายแทนคุณผู้ชายก่อนได้ไหมคะ
หมวยมีหรือเปล่า
ฮึเหมือนก็ไม่มีสักบาท อ้าว คุณเจตนามากินฟรีได้ยังไงคะ ทั้งๆที่คุณรู้ว่าคุณสองคนไม่มีตังค์เลย
ก็คนมันหิวอ่ะ ไม่มีตังค์แต่ก็อยากกินอ่ะ แบ่งให้กินบ้างจะเป็นไรไปเล่า
ทำไมพวกคุณทำแบบนี้ล่ะ หิวอะฉันเข้าใจ ถ้าไม่มีตังค์ก็สั่งอาหารจานเดียวสิคะ ฉันยังพอแบ่งปันช่วยเหลือคุณได้ แต่นี่อะไรอะคุณสั่งแต่อาหารเมนูแพงๆดังๆของร้านทั้งนั้นเลยอะต้มยำทะเลปลาช่อนแพะซะแซลมอนอีกอะคะ
แม่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ เสียงดังไปถึงข้างในเลย
พี่แชมป์ดูดิโต๊ะนี้สั่งอาหารแพงๆทั้งนั้นเลยเยอะแยะเช็คบิลมาเก้าร้อยแปดสิบแล้วมาบอกว่าไม่มีตังค์จ่ายสักบาท
โอ้โห ทั้งที่ไม่มีตังค์ทำไมสั่งเมนูจัดเต็มคาราเบลขนาดนี้ล่ะครับ
ก็ฉันอยากกินนี่นา
เมียผมอยากกินผมก็จัดให้
รู้ไหมครับว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับพี่
ผิดยังไงผิดยังไง เรื่องกินน่ะไม่ติดคุกหรอกนะ
มีโอกาสติดคุกเลยนะครับ ผู้ใดสั่งซื้อหรือบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่ม โดยรู้ตัวว่าไม่สามารถชำระค่าอาหารและเครื่องดื่มนั้นได้ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
Oh no!
อร่อยปากแต่ลำบากคุกนะพี่
อย่าหาทำแบบนี้กับร้านไหนอีกรู้ไหมคะ ไปล้างจานใช้หนี้เลยค่ะหนึ่งสัปดาห์
แบบนี้คุ้มกันไหมครับพี่ๆ กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
Yeah!